สวัสดีค่ะทุกคนคะตามคำสัญญานะคะก็คือที่ได้กับพี่ไว้ออกโรงพยาบาลมาวันแรก แล้วเราก็บอกว่าเออเราจะแบบเป็นส่วนหนึ่งของการในการช่วยเหลือแล้วก็บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะคะ นั่นก็คือชุด พี พี อี ถุงมือ หน้ากากหน้ากากแบบ เอ็น เก้าห้า อะไรอย่างนี้นะคะ ให้กับทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนะคะ ตอนนี้ได้ก็รวบรวมนะคะทรัพย์บริจาคของตัวเองแล้วก็ของพี่ไว้แล้วก็ของเพื่อนพี่ไว้นะคะ ได้อยู่ประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณบริษัท Cover Glove ด้วยนะคะ ที่เป็นบริษัทผลิตถุงมือนะคะ ก็คือนั่นเลยท่านที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ สุดปังมากนะคะ เออ
เออมาช่วยมาช่วยมาช่วยแบบว่าบริจาคถุงมือเพราะว่าเพื่อนผมทำโรงงานถุงมืออยู่
นั่นแหละ มาช่วย ใช่ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะที่จะมีก็คือจะมีแมสนะคะ ที่แบบอย่างดีเลยนะคะ เป็นแมส surgery อะไรพวกนี้ อันนี้ก็หลายลังเป็นประมาณยี่สิบกว่าลังเลย แล้วก็ถุงมืออีกประมาณอีกประมาณสองร้อยลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีชุด พี พี อี นะคะ ชุด พี พี อี เนี่ยเป็นชุดที่จำเป็นมากๆนะคะ ที่แบบว่าแพทย์และพยาบาลในการทำงานอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันชุดป้องกันอ่ะเนาะ แล้วก็มันได้ใช้ทุกวันอ่ะ ถ้าเกิดแบบว่าเอาจริงนะตกชุดหนึ่งอ่ะสองร้อยกว่าบาทนะ นั่นคือค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็บางที
เพราะมันขาดตลาดด้วยแหละ
ใช่ขาดตลาดด้วย แล้วก็ขาดแคลนด้วยบางทีโรงพยาบาลอาจจะแบบไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อ่านี่ชุดก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ
อืม
อย่างดีนะคะ
เป็นถุงถุง
ในถุงถุงอย่างดีก็มีก็จะมีสองชุดใช่ไหมมีสองแบบสองสองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่มีมีหลายแบบ
อือหืออันนี้แล้วก็จะมีอ่ะเดี๋ยวหน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะคะ ก็คือ
นี่ไงแบบนี้
ในลังแบบนี้
ใช่
แบบนี้อย่างดีเลยก็คือที่เวลาหมอที่มารับเราที่หน้าบ้านอ่ะ พยาบาลที่มารับเรา
อืม
รถพยาบาลที่มารับเราเขาให้เขาเขาก็ให้ใส่หน้ากากแบบนี้ คือมันช่วยป้องกันได้แบบดีมากเออดีกว่า
ดีกว่าจริงๆเขาบอกว่าเน้นบอกว่าให้ใส่สองชั้นก็ใส่หน้ากากแมสธรรมดาแบบที่ได้ใส่อยู่แล้วก็ใส่เอ็น
อืม อย่างนี้ก็ได้
เก้าห้า ทับอีกอันหนึ่ง
ใช่ เพื่อไม่ให้มันเล็ดลอดเพราะเชื้อโรคมันมองไม่เห็นน่ะค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย
หน้ากากเหมือนกัน
อันนี้ก็หน้ากากเหรอ
ใช่ใช่ใช่หน้ากาก
อันนี้เออใช่ อันนี้เป็นหน้ากาก เอ็นเก้าห้า
เอ็นเก้าห้าใช่
จาก Cover Glove นะคะ อันนี้ Cover Glove นี่ผลิตหน้ากากอันนี้เองเลยใช่ปะหรือผลิตถุงมือ เอาเนาะถุงมืออย่างเดียว อ๋อถุงมือกับแมส แล้วก็แมสอีกนะคะ ตรงนี้
สามชั้นอ่ะ
เนื้อสามชั้น ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มทำการจัดส่งวันไหนนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะคะทุกคนกับ
เออ
ห้าสิบ โรงพยาบาลนะคะ ที่ได้ทำการติดต่อเข้ามาแล้วก็เราได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าไม่ใช่มิจฉาชีพหรือว่าอะไรแต่อย่างใด แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ จากพี่กอยนะคะนะคะก็คือร่วมบริจาคด้วยแต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยเดี๋ยวได้จะจัดเป็นกล่องปันสุขดีกว่านะคะ
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้อะช่วยโรงพยาบาลช่วยสถานพยาบาลก่อนไอ้ต่อไปก็คือช่วยพี่น้องนะคะ ทุกคนที่บางคนน่ะเขาไม่มีแทบแทบข้าวสารเขายังไม่มีอ่ะเข้าใจปะคือบางทีอ่ะ